สวัสดีครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ม็อบ6 มีนาคมนะครับโดยกลุ่ม REDEM ก็เคลื่อนขบวนจากห้าแยกลาดพร้าว ตอนนี้ก็กำลังถึงบริเวณแยกรัชโยธินนะครับเดี๋ยวจะเลี้ยวขวาเข้าถนนรัชดาภิเษกมุ่งหน้าไปยังศาลอาญาถนนรัชดาตามที่มีการนัดหมายนะครับ ตอนนี้ก็ ใกล้ถึงบริเวณแยกรัชโยธินแล้วครับคุณผู้ชมครับใช้เวลา ไม่นานนะครับเพราะว่าระยะทางตรงบริเวณนี้เองก็ไม่ได้ไกลแล้วก็เป็นการปิดการจราจร ตลอดเส้นถนนพหลโยธินตั้งแต่5แยกลาดพร้าวมุ่งหน้ามายังแยกรัชโยธินนะครับดังนั้นการเคลื่อนขบวนก็จะไม่ติดขัดกับทางด้านของการสัญจร ก็นี่ฮะมาถึงแยกรัชโยธินแล้วครับ ด้านหน้าก็จะเป็นแยกรัชโยธินนะครับ ตอนนี้ก็ขบวนกำลังเลี้ยวนะครับ จากบริเวณถนนพหลโยธินนะครับตรงแยกรัชโยธินก็เลี้ยวเข้า ถนนรัชดาภิเษก นะฮะเข้าใจว่ากำลังจัดแนวกันอยู่นะครับว่า จะเดินฝั่งขาไหนนะครับตรงนี้ก็ ถ้าคุณผู้ชมพอนึกออกนะครับแยกรัชโยธิน ก็จะมีเมเจอร์อยู่ขวามือของหน้าจอเวลานี้นะครับ ข้างหน้าก็จะเป็น SCB Park ข้างๆนี้ก็จะเป็นตึกช้างนะครับคุณผู้ชม ตอนนี้ก็ ผู้ชุมนุมนะครับเลือกใช้เส้นทางฝั่ง ตรงข้ามถนน ตรงข้ามศาลอาญานะครับ ก็ระยะทางผมไม่แน่ใจนะครับแต่เข้าใจว่าประมาณสัก1 กิโลนะครับจากนี้ก็จะถึงที่นัดหมายก็คือศาลอาญาครับ ตอนนี้เปลี่ยนเลนนะครับ มาฝั่งนี้นะครับคุณผู้ชม เข้าใจว่าจะ เดิน มาฝั่งศาลอาญาเลยนะครับ ก็คือจะเดินสวนเลน ที่เป็นฝั่งมุ่งหน้ามาแยกรัชโยธินไปยังศาลอาญา ระยะทางไม่ได้ห่างมากนะครับจากจุดนี้เข้าใจว่าน่าใช้เวลาอีก ไม่นาน ตรงนี้ก็เป็นสน.พหลโยธินนะครับตรงบริเวณแยกรัชโยธิน ก็เดินมาถึงบริเวณ สน.พหลโยธิน เลยตรงนี้อีกนิดหนึ่งนะครับตรงโค้งก็จะเป็น ศาลอาญา ผมจะให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศเรื่อยๆนะครับ ยังไม่ได้มีความเคลื่อนไหวหรือ มีการเผชิญหน้าแต่อย่างใดนะครับ ก็ อีก ไม่ไกลนะครับก็จะถึง ศาลอาญาถนนรัชดาแล้วครับ เดี๋ยวเรามุ่งหน้าไปนิดหนึ่งครับคุณผู้ชม ตรงนี้ก็จะเป็นสน.พหลโยธินนะครับก็จะมีตำรวจที่จะ มวลชนก็มีการตะโกน ตรงบริเวณหน้าสน.พหลโยธินอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะครับ แล้วก็ กำลังมุ่งหน้าไปยังศาลอาญา สำหรับครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่2นะครับที่ทางกลุ่ม REDEM โดยเยาวชนปลดแอก มีการนัดรวมพลกันนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้วันที่ 28 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาก็มีการนัดรวมพล จากบริเวณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ไปยังกรมทหารราบที่ 1นะครับแล้วก็วันนี้ก็เป็นการนัดรวมพลบริเวณห้าแยกลาดพร้าวเพื่อ เดินเคลื่อนขบวนไปยังศาลอาญา นัดหมายวันนี้ก็เวลา 17 นาฬิกานะครับ คาดว่าจะสิ้นสุดในเวลา 21 นาฬิกาอันนี้เป็นตามกำหนดที่ได้มีการประกาศเอาไว้โดยกลุ่ม REDEM นะครับซึ่ง วันนี้ก็เราก็จะเห็น มวลชนนะครับที่ ถือธงต่างๆที่อยู่ด้านหน้านะครับเป็นธง สัญลักษณ์นะครับของกลุ่ม REDEM คอนเซปต์หลักของการชุมนุมของกลุ่ม REDEM ก็คือไม่มีแกนนำนะครับเป็นการ นัดรวมพลโดยที่ทุกคน เป็นแกนนำต้องช่วยกันดูแล แล้วก็ ก่อนหน้านี้ก็มีการโหวตไม่ว่าจะเป็นเวลาสถานที่นะครับ เป้าหมายของกิจกรรมต่างๆก็เป็นการโหวตร่วมกันใน Telegram เยาวชนปลดแอก นี่ฮะ ครับก็ตอนนี้ใกล้ถึงโค้งศาลอาญาแล้วนะครับ อีกใช้เวลาอีกไม่นานครับคุณผู้ชมก็จะถึงบริเวณศาลอาญาเดี๋ยวต้องดูนะครับว่าวันนี้ การเดินไปยังบริเวณหน้าศาลอาญาจะมีการ ทำกิจกรรมใดเพิ่มเติมหรือไม่อย่างไรนี่นะฮะ ซึ่งตอนนี้เวลา 18 นาฬิกากับอีก 26 นาที ยังคงเหลือเวลาที่ มีการกำหนดไว้ก็คือถึงเวลา 21 นาฬิกานะครับถึงที่จะสิ้นสุดกิจกรรม ต้องรอดูนะครับคุณผู้ชมว่าวันนี้จะมีกิจกรรมอื่นๆนอกจากการเคลื่อนขบวนหรือไม่อย่างไร วันนี้จึงมีความเคลื่อนไหวหลากหลายจุด ไม่ว่าจะเป็นตรงบริเวณ โลตัสรังสิตนะครับที่เป็น กลุ่มที่กำลัง เคลื่อนขบวน มายังกรมทหารราบที่ 11 แล้วก็มีการเปลี่ยนเป้าหมายนะครับไปยัง หลักสี่ ก่อนที่ตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าความเคลื่อนไหวเป็นอย่างไรแต่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่มีความเคลื่อนไหววันนี้นะครับ นอกจากนี้ก็มีกลุ่มสปปส.ที่ รวมกับเครือข่ายนะครับเคลื่อนไหวที่ บริเวณแยกราชประสงค์ ก็เป็นการนัดรวมพลแสดงออก อีก แง่มุมหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ ใกล้ถึงแล้วฮะ กลุ่ม V Volunteer นะครับมีการโพสต์ เมื่อสักครู่นี้ว่ามีการบุกจับ โตโต้นะครับที่บริเวณเมเจอร์ รัชโยธินซึ่งอันนี้ต้องขอตรวจสอบข้อเท็จจริง กันก่อนนะครับเนื่องจากตอนนี้ยังไม่ได้มี ภาพหรือว่าการยืนยันที่ชัดเจนแต่ Facebook ของ V Volunteer เมื่อสักครู่นี้ก็มีการโพสต์ ข้อความดังกล่าว คุณผู้ชมครับตอนนี้ด้านหน้าก็จะเป็นสำนักงานอัยการ สูงสุดนะครับแล้วก็ด้านข้างนะครับถัดออกไปอีกประมาณสัก2ตึกก็จะเป็นศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกนะครับ อีกไม่ไกลแล้วนะฮะก็จะเคลื่อนขบวนถึง จุดที่มีการนัดหมายก็คือศาลอาญาถนนรัชดาภิเษก มีข้อความจาก รุ้งปนัสยานะครับโพสต์เมื่อสักครู่นี้ว่า โตโต้ถูกเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวนะครับที่เมเจอร์รัชโยธินที่ลานจอดรถชั้น 3A นะครับโดยเจ้าหน้าที่ก็ได้แย่งโทรศัพท์มือถือแล้วก็ไลฟ์ถูกตัดไปนะครับเดี๋ยวอันนี้ต้อง เกาะติดกันก่อนนะครับซึ่งตอนนี้ก็มีข้อความจากทั้ง V Volunteer แล้วก็รุ้งปนัสยาเดี๋ยวยังไงถ้ามีรายละเอียดที่เพิ่มเติมชัดเจนก็จะได้แจ้งให้คุณผู้ชมทราบนะครับแต่เบื้องต้นตอนนี้ขบวนของ REDEM เหลือระยะทางประมาณสัก300 เมตรนะครับจากบริเวณนี้ก็จะถึง จุดที่มีการนัดหมายรวมพลซึ่งต้องจับตานะครับว่าวันนี้จะมีการทำกิจกรรม อะไรก็ตามแต่นะครับ ครับคุณผู้ชมครับก็ตอนนี้ก็ใกล้ถึงแล้วนะครับ ด้านหน้า ตอนนี้สื่อมวลชนเองก็มุ่งหน้า บริเวณถนนรัชดาภิเษกตอนนี้ยังไม่มีการปิดการจราจรนะครับยังคงให้รถ